ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่โจ้Channel นะคะ ก็พามาเบิ่งผลผลิตเด้อค่ะ ผักกระถินเด้อจ้ะ ผักกระถินปลูกเอง บ่แม่นปลูกเองดอกจ้า เพิ่นเกิดเองแม่จ้าพี่น้อง เบิ่งต้นเพิ่นนี่ บ่สูงเด้อจ้า นิดเดียวนี่ ประมาณเท่าเอวแม่โจ้นี่ละเนาะค่ะ นี่ประมาณนี้เนาะ ก็จะพาพี่พาน้องมาเก็บเด้อจ้า นี่กำลังงามพี่น้อง เก็บกินพอดี ก็เป็นคลิปสั้นๆ พาพี่พาน้องมาเก็บผักกระถินเด้อจ้า ที่เกิดอยู่หน้าบ้านเจ้าของนี่แหละเนาะจ้า เกิดเองธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ มาค่ะ มาตัดกับแม่โจ้เลย ผักกระถินบ้านๆ เนาะพี่น้องจ้า แม่โจ้ก็ถือกล้องนำเด้อค่ะ ขอโทษขออภัย หากล้องสั่นเนาะจ้า <laughs> โจ้ก็ใช้กรรไกรตัดเนาะค่ะ เพราะว่าแม่โจ้ก็ถือกล้องนำเนาะค่ะพี่น้องจ้า โอ้ย พี่น้องค่ะ กำลังกินกับตำบักหุ่งแซ่บๆ เนาะจ้าพี่น้อง เนี่ย เดี๋ยวเด้อ แป๊บนึงค่ะ เก็บยากแท้เนาะ ผักกระถินใหม่ เพิ่นฮ้องก็เกิดละจ้าพี่น้อง นี่เด้ ได้แล้ว โอ้ย สะออนเนี่ย นี่กำลังพอดีกินเด้อจ้าพี่น้อง กินกับอันตำบักหุ่ง นี่ เข้ามาเอาอันที่สองเลยจ้า นี่น้อยๆ ได้อยู่ดอกง่ายๆ นี่ได้แล้ว ได้แล้วนะคะ ทีนี้เอาอีกจ้าพี่น้อง กำลังพอดีกินแล้วจ้าพี่น้องจ้า เพิ่นบ่ทันแก่เนาะค่ะ แก่ก็บ่แซ่บเด้อจ้าพี่น้องเนาะ นี่ยอดเพิ่นก็หลายนี่ค่ะ มีดอกก็แสดงว่าจะเป็นอีกเด้อจ้าพี่น้อง จะเป็นหน่วยอีกอยู่เนาะ ยอดกำลังงามเนาะค่ะ กินกับหอยนางรมคือสิแซ่บ ยอดกระเฉด ยอดผักกระถินบ้านๆ เนาะจ้า โอ้ย เดี๋ยวโจ้ก็สิมาตัดอันนี้อีก นี่ค่ะ นี่พวงสุดท้าย โอ้ย พวงใหญ่เด้อจ้า พวงใหญ่อันนี้ ขอเด็ดเอาโลดเด้อ <laughs> ขอเด็ดเลยเด้อ โอ้ย ง่ายค่ะ แดดก็ฮ้อนฮ้อนจ้า ชลบุรีพี่น้องค่ะ ป๊าด ผลผลิตเฮา ต้นบ่ใหญ่บ่สูงดอกพี่น้อง หังออกแล้ว หังออกแล้วนะคะเนี่ย โอ้ ได้หลายเติบ นี่อีกหน่วยหนึ่งจ้าพี่น้อง สะออน สะออน ต้นน้อยๆ หังได้กินหน่วยเนาะค่ะเนาะ ผักกระถินก็ได้ สะออนเนาะจ้ะ นี่ได้หลายเติบพี่น้อง กำมือหนึ่งพอดีเนาะจ้ะ แต่ก่อนแม่โจ้มาอยู่ชลบุรีใหม่ๆ เนาะจ้ะพี่น้อง บ่รู้ได้ว่าผักกระถินกินกับหอยนางรมจะแซ่บเนาะจ้ะ ห่อน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะพี่น้อง แล้วก็มีหอมเจียวนะ โอ้ย แซ่บค่ะ แล้วก็ผักกระถินก็จะมีรสหวานด้วยค่ะ ห่อกินกับหอยนางรมเนาะพี่น้อง ยอดกระถิน โอ้ย แซ่บ แต่ก่อนบ่รู้เด้อจ้ะพี่น้อง บัดนี้มาอยู่ชลบุรีล่ะ <laughs> ก็เลยรู้จักเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็พามาเก็บผลผลิตหน้าบ้านเนาะจ้ะ ผักกระถินงามๆ จ้ะพี่น้อง ได้กำมือหนึ่งพอดีนี่ล่ะจ้ะพี่น้องค่ะ นี่กำลังพอดีกิน แม่โจ้ก็สิไปกินกับตำบักหุ่งเด้อจ้า บัดทีนี้พี่น้องค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมเนาะค่ะ ส่งกำลังใจให้แม่โจ้ Channel ด้วยดีตลอดมาเด้อจ้าพี่น้องค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ทุกไลค์ทุกเลิฟ ทุกการติดตามรับชม ส่งกำลังใจค่ะ แม่โจ้ก็ขออวยพรให้พี่น้องนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยเงินทองสุผู้สุคนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็ขอปิดคลิปส่ำนี้ละเนาะจ้า ค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง ขอบพระคุณมากมายค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย